ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin นะครับ อตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามานะครับถนนจรัญ จรัญสนิทวงศ์นะครับมุ่งหน้าไปทาง แยกไฟฉายแยกท่าพระนะครับ เป็นจรัญขาเข้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะครับที่เป็นวงแหวนนะครับถนนวงแหวนรอบใน ก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ เชื่อมต่อถนนรัชดาภิเษกนะครับ วันนี้พาดูกันนะครับจากแยก บรมราชชนนีนะครับ เข้ามา ทาง แยกไฟฉายหรือว่าไปทางแยกท่าพระนะครับ ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ท่าพระเตาปูนนะครับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บนดินเชื่อมใต้ดินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองบางกอกน้อยนะครับนี่ สะพานข้ามคลอง คลองบางกอกน้อยนี่ ใหญ่นะ ใหญ่กว่าคลองบางกอกใหญ่อีกนะครับ ชื่อเขาน้อยนะครับแต่คลองเขาใหญ่ ข้างหน้าก็คือก็คือแยกบางขุนนนท์นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปออกถนนบรมนะครับแถวตลิ่งชัน ไปทาง อะไรนะ ไปออกไปทางสวนผักไปอะไรพวกเนี้ย ไปกองบังคับคดีนะครับ เป็นสามแยกบางขุนนนท์นะครับข้างหน้านี้ สถานีรถไฟฟ้าบางขุนนนท์นะครับรถไฟฟ้าเส้นนี้ก็เปิดกันตลอดสายแล้วนะครับ เปิดให้บริการกันเต็มรูปแบบ นี่นะครับ สถานีบางขุนนนท์นะครับถนนจรัญสนิทวงศ์ขาเข้า นี่ก็เป็นถนนข้าม ถนนอะไรนะ ที่เข้าไป ธนบุรีนะไปสถานีรถไฟธนบุรี ก็ดูบรรยากาศนะครับถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ จากแยกบรมนะครับเข้ามา หลังจากสร้างรถไฟฟ้าเสร็จนะครับถนนก็กว้างขึ้นนะครับก็วิ่งกันสบาย ตรงนี้ก็จะมาถึง สี่แยกไฟฉายนะครับ แยกไฟฉายนี่เขาก็ทำอุโมงค์กันอยู่นะ อุโมงค์ลอดแยกเนี่ย ก็ทำมานานแล้วล่ะ ก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับ ตรงนี้ฝั่ง ด้านขวาเนี่ยตรงใต้สถานีไฟฉายนะครับ เขาก็ทำอุโมงค์ทางลอดแยกอยู่ แต่ก่อนนี่เป็นสามแยกนะนี่เดี๋ยวนี้เป็นสี่แยกแล้วนะครับมี เลี้ยวขวานะครับไปถนนตัดใหม่ ไฟฉายกาญจนาไปออกโน่นเลยไปถึงพุทธมณฑลสายสองสายสี่ ก็ตรงไปนะครับ เสาไฟสายไฟก็ยังรกรุงรังเหมือนเดิม <laughs> บดบังทัศนวิสัยนะครับ สายสื่อสารสายไฟ อุโมงค์นะครับลอดแยกไฟฉายนะครับยังสร้างไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าเขา ยังสร้างกันอยู่หรือเปล่านะครับนี่ ก็เห็นมี มีรถแท็กเตอร์รถแมคโครอยู่นะ โอ้โหคานนี่ใหญ่มากเลยนะครับ จากแยกไฟฉายนะครับก็ไปสี่แยกท่าพระต่อนะครับตรงไป ไป แยกท่าพระก็ออกเพชรเกษมนะครับ นี่คือถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ แถวจรัญนี่ สมัยก่อนนี่เขาก็คนก็มาทำงานกันเยอะนะครับแถวจรัญ เอ่ย แค่เอ่ยชื่อถนนจรัญนี่ใครๆก็รู้จักนะครับ นี่ก็คือแยกจรัญสิบสามนะครับนี่ ก็เป็นสถานีจรัญสิบสามนะครับไปออกบางแวกไปกาญจนาภิเษกนะครับ สถานีจรัญสิบสามนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับเทคโนโลยีสยาม วิทยาลัยนะครับไม่ใช่มหาวิทยาลัย เป็นวิทยาลัยเทคโนเทคโนโลยีสยามนะครับ โอ้สมัยก่อนนี่ได้ข่าว นักเรียนนี่ ตีกันบ่อยนะครับโดยเฉพาะ <laughs> บนรถเมล์เอ่ยตามสี่แยกอะไรเอ่ยเนี่ย โอ้ตอนนี้ไม่มีนะครับถือว่า เขาไม่ทะเลาะไม่ตีกันแล้วนะครับวัยรุ่นนักเรียนเทคนิคเดี๋ยวนี้นะครับ สมัยก่อนนี่โอ้โห ปาก้อนหินใส่กันนะครับบนรถเมล์คนที่นั่งไปก็ซวยไปนะครับ เอา เดี๋ยวก็ถือมีดดาบไล่ฟันไล่อะไรกันนะครับแต่ก่อน ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ หรือว่าเขา เขาไม่ให้เปิดอ่าหรือเปล่านะครับโรงเรียนเทคนิคเทคโนเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีข่าวนักเรียนตีกันเลยนะครับ มีแต่ข่าว อะไรนะ คนส่งแก๊ปนะครับแทงกันนะครับ <coughs> ก็มาถึงสี่แยกท่าพระนะครับตรงนี้สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับสถานีท่าพระ เนี่ย สี่แยกท่าพระนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปวงเวียนใหญ่ เลี้ยวขวาก็จะไปเพชรเกษมบางแคนะครับ บรรยากาศ สบายๆนะครับวันนี้ นี่ตรงไปก็จะไปเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ อลังการ ก็มาออกเพชรเกษมนะครับ มุ่งหน้าไปบางแค ครับวกไปวนมาอยู่นี่แหละครับ จากฝั่งพระนครนะครับข้ามมาฝั่งธน จากจรัญมาเพชรเกษมนะครับวันนี้ก็ดูกันยาวๆไป ถึงจะไม่มีคนดูก็จะลงให้ดูนะครับ วันหนึ่งก็ถ้าได้ออกถ่ายนะครับก็สามคลิปเป็นอย่างน้อยนะครับ บางวันก็ลงไปสี่ห้าคลิปก็มีนะครับ แต่บางวันก็ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือถนนเพชรเกษมนะครับฝั่งขาออกนะถนนหมายเลขสี่ สายประธานนะครับ มุ่งหน้าไปบางแคนะครับ ก็มีพี่น้องขอมาอยู่นะครับอยากจะให้มารีวิวเส้นนี้อีกนะครับ จากแยกท่าพระไปไปทางไอ ไปทางห้างซีคอนนะครับ ซีคอนบางแค ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับนี่ นี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับถนนเพชรเกษม เวลาตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ ก็ขับกันสบายนะครับจะมาเวลาไหนก็ ไม่ค่อยติดแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าคนไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ แม้แต่แท็กซี่เขาก็ไม่ค่อยวิ่งนะเขาจะหาจุด จอดตามสถานีรถไฟฟ้าตามหน้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ถ้ามีผู้โดยสารเขาถึงวิ่ง ถ้าไม่มีผู้โดยสารเขาก็จอดรอไปเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำมันเปลือง แก๊สนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงแยกบางหว่านะ แยกบางหว่าเลี้ยวขวาเข้าไปบนลมสงสัยผมอยู่ผิดเลนแล้วนะครับผมจะต้องออกซ้าย ต้องเปิดไฟขอทางเขาหน่อยนะครับ เราจะตรงไปนะครับผมมาอยู่เลนขวาที่เขายังไม่ปล่อยไฟเขียว เลนขวาก็ให้เลี้ยวขวานะครับเลนซ้ายก็ให้เลี้ยวซ้าย เลนกลางก็ตรงไป เป็นสถานีบางหว่านะครับสถานีรถไฟฟ้า เชื่อมต่อสายสีเขียวนะครับสายสีลม ไป สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ ถนนเขาก็ลาดยางกันใหม่นะครับตีเส้นจราจรอะไรนี่ ชัดเจนดีนะครับ จุดกลับรถนี่เยอะมากครับ โอ้โหฟุตบาททางเท้าเขานี่กว้างมากเลยนะครับ ถนนเพชรเกษม ตรงเกาะกลางนี่ยังไม่ได้ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้กันเลย แต่ถนนเขาก็โล่งดีนะขับสบายเลยนะครับ เออมาช่วงกลางวันนี้ก็ดี นี่คือวันธรรมดานะ อ่าไม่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  ไม่ใช่วันหยุดนะครับ อ่าเป็นวันปกติธรรมดา แล้วก็เป็นเวลา เวลาปกติด้วยนะครับ นี่เจอแล้วจุดกลับรถ อ่าก็มีรถกวาดฝุ่นนะรถรถเก็บกวาดฝุ่นก็ก็ออก เวลาสายๆแบบนี้นะครับ <coughs> จุดกลับรถเยอะจริงๆครับ วิ่งขวานี่ ไม่ค่อยดีนะครับเดี๋ยวก็เจอรถกลับอยู่เรื่อยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับถนนเพชรเกษมนะครับต่อเนื่องมาจากถนนจรัญ วันนี้มาบรรยากาศสบายๆนะครับ กรุงเทพฝั่งธน ข้างหน้าก็จะเป็นห้างซีคอนนะครับซีคอนบางแค ชื่อมันคล้ายๆกับ ห้างไอคอนสยามนะ ค่อนๆเหมือนกันนะครับ นี่ ซีคอนบางแคนะครับ โอ้โหห้างเขาก็หรูเหมือนกันนะ แต่ข้างในไม่รู้เป็นไงไม่เคยเข้าไปเที่ยวนะครับ บรรยากาศก็เงียบเหงาหน่อยนะครับ เขาบอกว่ามีศูนย์ซ่อมคอมพิวเตอร์นะข้างในเนี่ย จุดกลับรถนี่เยอะจริงๆนะครับ ถ้าใครจะตรงอย่างเดียวนี่ มาเจอจุดกลับรถนี่ก็ ถ้าถ้าช่วงเวลารถติดมากๆนี่ก็ ไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเลนขวานี่เขา เขาไว้กลับรถนะ วิ่งเลนซ้ายก็ เป็น ของรถโดยสาร ก็วิ่งทางตรงก็น่าจะวิ่งได้เลนกลางนะครับไปเรื่อยๆ ก็มาถึงตลาดบางแคแล้วนะครับนี่บ้านบางแค มาดูหน่อยว่าตลาดบางแคเป็นยังไงตอนนี้นะครับ อ่าก็ ก็ยังค้าขายกันอยู่นะครับปกติ นี่คือตลาดบางแคนะครับล่าสุด นำมาฝากกันนะครับนี่ ก็ดูคึกคักดีนะรถ <coughs> รถสามล้อรถมอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลยนะครับ ข้างในเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ได้เข้านานแล้วนะตลาดบางแคเนี่ย เดี๋ยวนี้แถวบางแคเขาก็มีคอนโดมิเนียมนะ สร้างขึ้นมาตามเส้นทางรถไฟฟ้า นี่คือตลาดบางแคนะครับ สถานีรถไฟฟ้าบางแค กรุงเทพยุคโควิดนะครับล่าสุด พานั่งรถเลาะกันนะครับถนนเพชรเกษม ฝั่งขาออกนะครับหน้าตลาดบางแค นี่ครับ ถนนนี่กว้างจริงๆนะครับ สถานีรถไฟฟ้าเขาก็ยังมีอีกสถานีหนึ่งนะสถานีหลักสอง ตรงเดอะมอลล์บางแคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ